ครับได้เวลาแล้ว
มึงก็เอาแก้วมาว่างพุ่นหมา
สวัสดีครับได้เวลาแล้ว วันนี้คู่หูมาแล้ว <laughs> สายหลอน สายหลอนครับสายหลอน
โอ้มึงยังไปใส่
สายหลอน
เดียว ดูช้างหน่อย
อืม บัวบาน โอ้ยอืม
น่ากินข้าวนะ กับเรียตั้ง
บัวบานอีเลฟเฟนไทยแลนด์
ได้อะไรกินนะจ้าโอ้ได้หลายอย่างครับวันนี้นะครับได้หลายอย่าง
มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บัว หันหน้ามาให้กำลังใจเราหน่อย เป็นไดเป็นไดตีกันอ่ะเป็นได ตีกันน้ำน้ำอ่ะเป็นได ช่วงนี้ซ่านิดนึง บัวบัว ไปตีกันอีกบัวล่ะ อย่าไปตีกันอีกแล้วนะ อ้าว สวัสดีครับ อ้าว อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อิหยัง เจะสร้างข่อยหลายอิหยังอิหยัง โอ้โห เออเฮ้อ ทำไมนิสัยดีจังเลยบัว วันนี้เรามาครบทีมกันแล้ว
ยายปอยเตี้ยวนะครับสวัสดีครับ นี่ก็พ่อมาหาพ่อมหาทองคำกับป๋าอุ๊ดครับ
เอ้ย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 
บัวบัว สวัสดีครับจูกะแมวบางคนกุ๊กทุกเนี่ยบาท โอ้จูกะนะครับวันนี้มาในชุดลายทหารลายพรางนะครับ ลายพรางนะครับคนมองเห็นนะครับเพราะว่าลายพรางพรางมาครับแต่ถ้ากล้องมองเห็นครับ
น้องอ้วนมาแล้วครับวันนี้ มาครับเดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆเลย
พ่อเล็กนะครับ
มาแล้วครับวันนี้เมื่อวานไม่อยู่ เออมาแล้วมาแล้วกว่าจะมาได้นะครับกว่าจะมาได้
เอ้ครับ
<laughs> ไปเรียน
ครับผม
เออลายเต็มรังเลย เฮฮาแก๊งควรวัยรุ่นวัยสรุ่น สวัสดีตอนค่ำสวัสดีตอนค่ำครับสวัสดีครับ เบิ่งเบิ่งบัวบานไปก่อนนะครับตอนนี้
นี่นะครับชาวช้างเราก็สนุกสนานนะครับนานๆได้มา รวมทีม
จับมือเนี้ยจับมือเนี้ยครับโอ้โห
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่าน
จับมือเนี้ยจับมือเนี้ย เออ เออจับมือดึงแล้ว จับมือควานเจียวดึงแล้วครับตอนนี้ อือหือ บัว ตาเหลือมมาบๆเลยโอ้โห เล่นไปเล่นมา บัวบอกเอียง วันนี้มากินด้วยกันกันเยอะเลยครับเยอะเลย สิไปใส่ แนวใดนี่ ว่าอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้งเจ็บเลยนี่ บักบัว บักบัวยาเฮาอย่ามีเรื่องกันดิ โอ้งานแหลมมากงานแหลมมากถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนงานแหลมมากเลย งานแหลมมาก โอ้โหกล้องเราเบลอเลย เบลออู้ยท้องใหญ่ อ้วนมาก ฮะ เออเออ โอเค ไม่หนาวเลยครับวันนี้ไม่หนาวเลย โอ้เออเดี๋ยวไปกินอยู่กันแหละข้าว
นี่สิทอดไข่ ซุนไข่บ่
บ่บ่เดี๋ยวไปกินอยู่บ้านแหละ พาไอ้หอมไปกินอยู่บ้านเดี๋ยวมาไหม เสียงเบามากสวัสดีครับเร่ง power เสียงแล้วตอนนี้
บัวยกขามา
บัวยกขาโชว์
มายกแล้วหันแล้วหันแล้ว
หันหน้ามาแล้ว
รู้เลยว่าใครครับ คู่กัดครับคู่กัด
คู่กัด โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โอ้ย กล้าบัว บัว กล้าเว้ย เอาหอดบัว เอาเอาเบิ้งเต็มที่ เต็มที่มื้อนี้เต็มที่โอ้โห เฮ้ยเจ้า โอ้คนกำลังได้ทีเด็ด <laughs> คนกำลังได้ทีเด็ดเลยบัวบัวบัวอย่านะบัว พ่อปู่นะบัว บัวอย่าดื้อบัว เดี๋ยวเราต้อง เออหันดากมาแล้ว ชื่นใจคุณหมอว่ายังไงบ้างพ่อเจียว ชื่นใจหมอว่าจังไดเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไร มันกินอิ่มมาก เขาบอกว่าอิ่มมากนะ สมบูรณ์ทุกเชือกนะครับกินอิ่มก็เลย เอาถอดโซ่ละบาดนี้เอาเบิ้ง
เด้อกันถอดโซ่แล้วยัง
ตัวไผตัวมันได้บาดนี้ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนนะครับแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน เราจะกลับบ้านไปพาข้าวหอมไปกินข้าวนอนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมา ไลฟ์ให้ดูกันใหม่นะครับ นะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังกำลังใจวันนี้ วันนี้เรามา รอบนี้เรามาสำรวจดูก่อนว่า คนจะเยอะหรือไม่นะ เดี๋ยวเราพาข้าวหอมไปนอนนะครับเราก็จะมาทานข้าวกันที่นี่นะครับเพราะว่ากวนเจียวกับเจ๊แบมยังรออยู่นะครับ ครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวขอตัว เอาน้องข้าวหอมไปเก็บก่อนนะครับเพราะว่าน้องยัง ไม่ได้กินข้าวเลยครับเพิ่งไปตลาดมานะครับ โอเคนะครับผม สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อน แล้วเราจะมากันใหม่นะครับผมจะไปดูข้าวหอมก่อนนะ ข้าวหอมอยากกลับบ้านแล้วโอ้โห ห่อครับห่อห่องานห่อ เออมันจะกลับบ้านแล้ว เออกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวสิมาใหม่เด้อ โอเคนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ เราจะมากันใหม่โอเคนะครับ สำหรับการไลฟ์สดนี้ก็ต้อง ขอตัว พาข้าวหอมไปกินข้าวก่อนแล้วเราจะมากันใหม่นะครับสวัสดีครับ